ตอนนี้เรามาหมู่บ้านไอนู หมียักษ์ถลกหนังหมีออกมาเลยอะ รองเท้าจากหนังปลาแซลมอน โหดจัง ตอนนี้ก็หิมะกำลังโปรยปลายเลยนะฮะ แล้วก็มือแข็งมาก หนาวสุดๆ ว้าวลื่น มา ฮัลโหล ฮัลโหล
มันจะได้แบบ เสียงดังขึ้น โอ้
เฮ้ย โคตรแปลกเลยอ่ะ เฮ้ยดีดีดีอะไรกันซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราจะรอดูโชว์กันนะคะ เพราะว่าในหมู่บ้านไอนูเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแบบว่าเป็นโชว์พื้นเมืองของเขาให้เราได้ดูด้วย ไป ไปดีกว่า มาถึงโรงแรมแล้ว ชื่อว่า ลาวิสตาบรรยากาศดีมากเลย มีความเป็นแบบว่ากึ่งๆ แบบเป็นไม้ๆให้ความรู้สึกเหมือนเป็นกระท่อมอยู่กลางหิมะกลางป่า กำลังจะหาห้องเด้อ เราอยู่สองสองศูนย์แปด สองสองศูนย์แปด
ไขกุญแจเด้อ
มาถึงห้องแล้วนะคะ อย่างแรกเลยธรรมเนียมคนญี่ปุ่นก็คือก็จะต้องทำการถอดรองเท้าก่อน ดูสิห้องเราจะเป็นยังไง โอ้ นี่คือเตียงนอนของเรา โหย นี่ก็คือ มุมโซฟาและทีวี และนี่คือวิวข้างนอก นี่ นี่คือวิว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ตรงไฟยังไงอ่ะ ตืดตืด เฮ้ย ดูดีมาก ดูดีที่สุด อ่าง อ่างอาบน้ำ โห ดีนะเนี่ยตรงข้ามไม่มีใคร ไม่งั้นก็จะแอบเห็นเราโป๊ะ <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้อยู่ภายในอาคารโรงละครเวทีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าภาพตัวอย่างของสิ่งที่เรากำลังจะได้ดู ก็จะเป็นกึ่งๆแบบคล้ายๆละครเวทีเนาะ แล้วก็ชื่อเมื่อกี้แอบเห็นตรงหน้าประตูเขียนว่า Ainu Culture นะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยของเขาแหละ ไปไปจองที่นั่งกันดีกว่า
が、特に道東地方に伝わる歌や踊りのいくつかをご紹介いたします。
ให้ไปทำอะไรวะ
ご紹介いたします。
ดูเสร็จแล้ว มันก็เหมือนเป็นการแบบว่าดูวัฒนธรรมคนผ่านเสียงเพลงอะไรเงี้ย แบบ ありがとうございました เหมือนแบบคนสมัยก่อนแบบไม่มีอะไรทำเขาก็ร้องเพลงบันเทิงอะไรเงี้ย ถูกไหมนักแสดงเขาไปยืนข้างนอกเต็มเลย ก็แปลกดี มันก็เป็นแบบ feel แบบ มาเจอสิ่งที่เราไม่เคยเจอชอบสุดคือโชว์ส่ายหัว เราเลยคิดว่าสมัยก่อนแม่งไม่มีไดร์เว้ย สมัยก่อนไม่มีไดร์เป่าผม วิธีการทำให้ผมแห้งเร็วคือการ อย่างนี้เว้ย
ชาวล็อกชาวล็อก
ผมจะแห้งเร็ว ก็ดีดีดี สนุกดี ดูแล้วเราก็เอามามาแปลความหมายเองอะว่าแบบ เอ๊ะทำไมนักธนูต้องเต้น อาจจะเต้นเอาฤกษ์เอาชัยให้แบบเทพเจ้าอวยพรอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ไม่รู้ความหมาย แต่ว่าจริงๆข้างๆมันมี มันมีแบบจอที่มันขึ้นภาษาอังกฤษให้เราดูนะ ว่าแบบเหมือนก่อนขึ้นเพลงอะมันก็จะมีเขียนว่าแบบคือเพลงอะไร แล้วก็เขาเต้นกันเนื่องในโอกาสอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีนะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสก็แล้วมาดู ไปขึ้นรถ